ฒนธรรมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับอย่าเพิ่งกลับ รอฟังผลสกอร์นะครับน้องๆโคโยนาฮานาเวทีพี่น้องคนรอให้กำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับสำหรับทีมที่เข้าประกวดทั้งสองรายการบ่ว่าจะเป็นการประกวดคณะ หมอลำกลอนประยุกต์ความกับการประกวดของวงดนตรีเพื่อนบ้านอีสานวงโปงล่างนะครับซึ่งวงโปงล่างก็มีทั้งหมด5คณะคือกันครับพี่น้องบ่ว่าสิเป็นเมื่อแรกที่ทำการแข่งขันก็คือเดินทางมาจากจังหวัดมหาสารคามก็คือวงแคนนะครับแล้วก็วงที่2ก็คือวงโปงลางบัวแก้วจากจังหวัดขอนแก่น วงที่3ก็คือวงจากโรงเรียนสว่างแดนดินจากจังหวัดสกลนครวงที่4คือวงตะไลศิลป์จากจังหวัดมหาสารคามและวงสุดท้ายก็คือวงคีตะนาตยะจากจังหวัดมหาสารคามซึ่งในวันนี้ก็ได้ทำการประกวดเสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยณเวทีคุ้มวัฒนธรรมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นในค่ำคืนนี้ผลการตัดสินในอีกสักครู่หนึ่งไม่นานเกินรอก็จะได้ประชาสัมพันธ์ประกาศผลการตัดสินเพื่อจะมอบรางวัลให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศและรางวัลชมเชยตามลำดับในวันที่ 10 ธันวาคม 2567 ในพิธีปิดณคุ้มวัฒนธรรมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นครับ
มันเสียงดีแต่ว่าคนจัดลำดับการบ่ให้มัน แค่ที่เสารับปืนขึ้นก่อนแม่นบ่เขาเบิ่งไปแสดงรับปืนซะ รับปืนขึ้นก่อนจึงมาเดินขอนแก่นกับบอ อันนี้เดินขอนแก่นก็ยังไม่รับปืนสลับหน้าสลับหลัง
ตัดภาพไปที่ไลฟ์สด ด้านพี่น้องทางบ้านครับก็กำลังรอติดตามผลการตัดสินนะครับว่าจะเป็นการ ประกาศผลการประกวดคณะหมอลำกลอนประยุกต์แล้วก็การประกวดนะครับวงดนตรีเพื่อนบ้านอีสานวงโปงลางทั้งหมดประเภทละ5วงนะครับ วันนี้ครับผลการตัดสินของคณะหมอลำกลอนประยุกต์อยู่ในมือพิธีกรณตอนนี้พร้อมที่จะรับฟังผลการตัดสินหรือยังครับ ใส่หมอลำมาจากคณะเมื่อเนี่ย ฮะมากี่คณะครับวงหมอลำของเราในค่ำคืนนี้ยังเหลืออยู่กี่คณะครับวงฟุกวันเมืองหนองคายมาไหมครับ คือสีบอมาเนาะมันไกล นะครับเป็นกำลังใจให้ผ่านทางไลฟ์สดนะครับวงที่2คือวงออนซอนอีสานรักษาศิลปะวัฒนธรรมมาไหมครับวันนี้โอ้โหมานะมาลำสาวของเรานะครับอยู่ด้านหลังเนาะวงที่3วงก้องฟ้าวัชรพลมาไหมเอ่ย โอมานะครับวงที่4วงศิลป์วัฒนอีสานมาไหมครับ โอมานะครับมาเช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็วงจูเนียร์อีสานศิลป์อินเตอร์ยังอยู่ไหมครับ โอ้ยังอยู่นะครับยังอยู่พร้อมที่จะรับฟังผลการตัดสินแล้วใช่ไหมครับ ขออนุญาตสักครู่นะฮะ ผลการตัดสินคณะกรรมการพับมาให้อย่างดีเลยนะ เอาละในช่วงนี้ครับเข้าสู่บรรยากาศของการประกาศผลรางวัลนะครับการประกวดหมอลำกลอนประยุกต์ประเภทประชาชนทั่วไปไม่จำกัดอายุ ในงานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นและงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ประจำปี 2567 โดยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิเทศอีสานร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นณคุ้มวัฒนธรรมบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่น เราจะเริ่มประกาศรางวัลชมเชยกันก่อนนะครับ รางวัลชมเชยมีทั้งหมด2รางวัลด้วยกัน อะไรนะฮะ อ๋อคณะกรรมการจะขอคุยก่อนนะ อ๋อโอเคครับผม สั่นแล้วบอกกันเนาะลอกกันให้กันตื่นเต้นเว้ย ท่านคณะกรรมการนะครับจะขอคอมเมนต์ซะก่อน ก่อนที่จะประกาศผลนะครับในช่วงนี้ครับขอเรียนเชิญทางด้านตัวแทนคณะกรรมการนะครับผู้ทรงคุณวุฒิของเราด้านบนเวทีเพื่อจะชี้แจงนะครับผลการตัดสินว่าจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับมีเหตุผลอย่างไรบ้างนะครับในการตัดสินในการให้คะแนนแต่ละคะแนนนะครับทั้ง100คะแนนมีองค์ประกอบนะครับหลากหลายส่วนหลากหลายกติกาหลากหลายเกณฑ์นะครับบางคนบางคณะนะครับอาจจะอ่านเกณฑ์การประกวดมาก็ พอสมควรนะครับก็จะมีบางทีมที่ทำถูกเกณฑ์บ้างไม่ถูกเกณฑ์บ้างนะครับในการใช้กลอนลำในการเลือกนะครับกลอนลำในการที่จะมาประกวดนะครับในช่วงนี้ก็ขอได้เชิญครับ ท่านแม่ครูดร.ราตรีศรีวิไลวงศ์ศรีธิพรจะเป็นตัวแทนนะครับในการพบปะกับพี่กับน้องนะครับนาหันนาเวทีพร้อมกับพี่น้องผ่านทางไลฟ์สดด้วยนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับแม่ครูดร.ราตรีศรีวิไลวงศ์ศรีธิพรศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงหมอลำกลอนประยุกต์คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในการตัดสินการประกวดหมอลำกลอนประยุกต์ในวันนี้ขอเรียนเชิญคุณแม่ครับ
ขอบคุณค่ะ แม่เหลี่ยมตาแม่มา ไฟกระแห้งค่ะ ก็ต้องขอกราบเรียนไปถึงท่านประธานงานและก็คณะกรรมการทุกท่าน พี่น้องเมืองขอนแก่นที่หนาหักสุคนค่ะ แม่ลตีในนามเป็นกรรมการตัดสินประกวดหมอลำนะเพื่อเลยเห็นว่าเบาเป็นตัวแทนคณะกรรมการ ว่าผู้ใดได้จังใดผู้ใดบ่ได้จังใดแต่การคะแนนนั้นอยู่น้ำผู้เพิ่นสิอ่านแม่ลตีสิมาเบาเรื่องเหตุผลการประกวดนะการประกวด คือการยกระดับอัปเกรดตัวเองขึ้น จาก1มาถึง10เลยเขาสิบ่ได้ค่อยก้าวขึ้น ถ้าผู้ใดได้ชนะ หรืออยู่ในที่1ที่2ที่3นี่ก็คืออัปเกรดตัวเองขึ้นมา บัดที่นี่กติกาของเฮาเป็นยังสี่ค่ะ กติกาของเฮามันเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องอยู่ ผู้ใดที่ เสียงดีเสียงดีคักแต่ก่อนล่ำบ่มี ก่อนล่ำบ่มีอันนี้ก็ ช่องเสียงดีก็ให้ไปช่องก่อนล่ำบ่ครบตัดออกก็เป็นตัดออกให้หน่อยลงค่ะ อีกอันหนึ่งคณะหนึ่งมาเต็มวงแต่ มาหลายเต้นบ่เข้ากัน <laughs> ฟ้อนบ่เข้ากันเต้นบ่เข้ากันผู้หญิงผู้ชาย บ่เหลียวเบื้องหน้ากันนั่นสิคืออันนี้ก็บ่ได้มันมีช่องคะแนนของมันอยู่เพราะฉะนั้นก็อยากจะบอกว่าการที่จะได้ที่หนึ่งนี่คือการชนะเลิศนี่คือ ผู้ที่ มีความ บกพร่องหน่อยที่สุด
ครับ
ช่องหนึ่งช่องสองช่องสามช่องมีห้าช่องใช่ไหม
ครับคุณแม่
มีห้าช่องแต่การแต่งตัวนี่ ก็พอได้เก่งทุกคนมันคือการเมิดค่ะ คะแนนการแต่งตัวบนาจีมีผู้ใดหัก แต่คะแนนบกพร่องอยู่ที่ห้าช่องนี่หนึ่งมีอย่างสองมีอย่างสามมีอย่าง นั่นคือ การบ่งถึงว่าเราทำคะแนนได้ทุกช่องทุกช่อง แต่เต็มร้อยบ่มีค่ะเต็มร้อยไม่มีเพียงแต่ว่าเราบกพร่องน้อยที่สุดภาพรวมผู้ลังคน หมอลำผู้ชายนี่ม่วนคักดีคักแต่มาหอดหมอลำผู้หญิงผัดเป็นไปอีกแนวหนึ่งเสียงดีแต่ก่อนรับบ่มีจังสิแต่ภาพรวมถ้ามันเสมอกันมันก็หายากนี่คือเป็นการประกวดก็เลยอยากจะให้
ครับผม
ลูกหลานที่เข้ามาประกวดทุกคนทั้งผู้ปกครองนำเด้อ บอกว่าเข้ามาเหมือนนี้ให้เรามองข้ามการขัดแย้ง โอ๊ยมันก็ได้ตัวผู้นั้นมันก็ได้ตัวผู้นี้ พอแม้นมาเป็นกรรมการเนี่ยไม่มีค่ะไม่มีใครจะเอาเกียรติตัวนี้ มาให้เสียตรงนี้นะให้เข้าใจนะลูก
ครับ
คนที่จะ กดโทรศัพท์ดราม่าก็ให้ระมัดระวังนะลูก เพราะว่าทั้งคณะกรรมการโซกันจนตาดำตาแดงสสิได้คะแนนออกมาแบบนี้เวลาที่ก็เป็นส่วนของเรื่องหมอลำเพราะฉะนั้นคนที่ได้ที่หนึ่งที่สองที่สามหรือชมเชย อยากเสียให้มองข้ามไปว่า เรามาวันนี้เรามาเพื่อ สร้างคุณงามความดีรักษาเสียงแผ่นดินอีสานของเรา รักษาจิตวิญญาณของคนอีสานของเราช่วยกัน แม่ละตีภูมิใจตั้งแต่มุเจ้าย่างขึ้นห้านที่แรก ตัวเล็กๆตัวใหญ่ๆ ย่างขึ้นห้านมาได้คือลูกหมอลำเลยค่ะเบิ่งออกเลยภาคภูมิใจมากที่ลูกหลานใส่ใจ ซ้อมฝึก ส่วนสิได้มาขึ้นห้านอันทรงเกียรติมองนี่บ่แม่นง่ายเด้ผู้ปกครองคือกัน ขอบคุณผู้ปกครองน้ำอีกว่า ให้ลูกให้หลานมาสืบสานศิลปะวัฒนธรรมหมอลำ ช่วยกันบนเวทีอันทรงเกียรติตรงนี้แม่ละตีอยากให้ลูกหลานเนี่ยมองข้ามตรงที่ได้ชนะเลิศบ่ได้ชนะเลิศคุณภาพเรา มันยังไม่ถึงปีต่อไปแล้วก็มาแก้ไขใหม่มาอีกมาร่วมสร้างสรรค์วัฒนธรรมน้ำกัน นะ ผู้ใดใดที่หนึ่งที่สองแม่ก็บ่ฮู้ดอกแล้วแต่กรรมการผู้เพิ่นเขียนตัดสินขึ้นมาเพราะฉะนั้นขอฝากลูกหลานทุกคน ให้ฮักแพงแย่งกันโดยเฉพาะ ศิลปินหมอลำเราเมืองขอนแก่นเราคือเมืองหมอแคนแดนหมอลำ
ครับ
นะคะฝากให้ลูกหลานทุกคนจงรักษาวัฒนธรรมตัวดีสืบสานต่อไปนะคะ เป็นกำลังใจให้ทั้ง5คณะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือได้ให้กับคุณแม่ครูดร.ราตรีศรีวิไลวงศ์สิทธิพรศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงหมอลำกลอนประยุกต์ครับคุณแม่ฝากไว้ว่าการที่จะได้รับรางวัลชนะเลิศ เราไม่ได้มาคนเดียวนะคุณแม่เนาะเพราะว่า ในการประกวดก็บอกแล้วว่าคณะหมอลำกลอนนะครับประยุกต์ก็คือว่าในวงแล้วก็หาข้อผิดพลาดที่น้อยที่สุดนะครับคำว่าคณะก็คือต้องมากกว่า1คนนะครับดังนั้นก็ทีมไหนที่เพียบพร้อมกันทั้งวงนะครับก็จะได้คว้ารางวัลชนะเลิศไปอันนี้คุณแม่ครูดร.ราตรีศรีวิไลวงศ์สิทธิพรฝากไว้นะครับให้กับลูกๆนะครับในช่วงนี้ครับ ในส่วนของโปงลางมีท่านคณะกรรมการตัวแทนไหมครับที่จะกล่าวด้านบนเวทีก็ขอเรียนเชิญเลยครับ ตัวแทนนะครับท่าน จักรพงษ์เพชรแสนนะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ้านค้ออดีตนักดนตรีวงโปงลางสะออนนะครับจะมาพูดในส่วนของการให้คะแนนของวงโปงลางครับท่านอาจารย์ครับผมเรียนเชิญครับ
ครับ เรียน พี่น้องทุกท่านนะครับตัวแทนจากทุกๆวงผมจักรพงษ์เพชรแสน ในฐานะคณะกรรมการนะครับวันนี้ ถือว่า5วงได้ดำเนินการ ประกวดเสร็จสิ้นนะครับขออนุญาตนำเรียน ผลแนวทางนะครับคงไม่มีอะไรมากจริงๆผมเชื่อว่าทุกวงมีเจตนาที่จะมาร่วมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมโดยเฉพาะงานไหมนานาชาติที่ขอนแก่น แต่ด้วยเจตนาที่เรามีการจัดการประกวดขึ้นมาก็ล้วนแล้วแต่เป็นการสร้างโอกาสสร้างพื้นที่ให้เกิดการเรียนรู้ของทุกๆส่วนนะครับวันนี้ผมขออนุญาต พูดเรื่องของภาพรวมของการแสดง นะครับอันดับแรกก็คือเรื่องของดนตรีนะครับดนตรีก็จะเป็น รูปแบบของการนำเสนอ ในทางของการสร้างสรรค์ผลงานในชุดแต่ละชุดเช่นชุดเทิดพระเกียรตินะครับ มี วงที่พยายาม ทำดนตรีให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ทั้งทางดนตรี ประกอบการร้องหรือขับลำต่างๆนะครับให้เกิดความหลากหลายอันนี้คือการแสดงออกถึงศักยภาพของน้องๆนะครับที่พยายามเล่นนะครับให้เกิดการ ส่งเสริมนะครับในเทคนิคและทักษะทางดนตรีบวกกับการร้องที่มีท่วงทำนองที่หลากหลายใช้ทำนองลำหลากหลายในกลุ่มวัฒนธรรมนะครับแล้วก็การฟ้อนรำที่ สลับปรับเปลี่ยนที่เกิดความสวยสดงดงามรวมไปถึงฉากและอุปกรณ์ที่เป็นองค์ประกอบที่ สมพระเกียรตินะครับในชุดการแสดงนี้นะครับส่วนต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ ลักษณะการร้องนะครับบางวงก็จะมีผิดเพี้ยนบ้าง ผมเห็นหลายวงมีความกังวลใจเรื่องของมอนิเตอร์นะครับที่จะรับฟังถึง ระบบเสียงนะครับ บางที ถ้าเราใส่ใจกับเรื่องแบบนี้เสียงเราจะไม่เพี้ยนผมเชื่อว่าทุกคนเวลาซ้อมจริงนะครับเราจะได้ยินเสียงแต่พอเวลาขึ้นเวทีเราก็จะเกิดความรู้สึกเราควบคุมอะไรค่อนข้างจะยากนะครับเสียงปะทะมานะครับมีหลายวงที่พยายามสู้กับมันอย่างเช่นวันแรกวงแคนนะครับ มาประชันแข่งกับระเบียบวาทศิลป์ถือว่าสุดๆจริงๆแต่น้องควบคุม
ใช่ครับ
แนวทางของการขับร้องฟ้อนรำได้อย่างสมบูรณ์อันนี้ชื่นชมนะครับส่วนต่อมา ก็เป็นเรื่องของการเอาวิถีหรือรูปแบบของการนำเสนอนะครับที่เป็น ขนบต่างๆนะครับอันนี้ชัดเจนว่า ถ้าจะพูดถึงวิถีชีวิตนะครับหมายถึงการหยิบยกเอาวัฒนธรรมในฮีต12 คลอง 14 นะครับหรือวัฒนธรรมใน กลุ่มชาติพันธุ์นั้นๆมานำเสนอเราก็จะเห็นความหลากหลายและโดดเด่นนะครับว่าสิ่งที่ถูก ซ่อนเอาไว้หรือ นำเสนอในกลุ่ม พื้นถิ่นนั้นๆวันนี้ได้ถูกหยิบยกขึ้นมาพูดคุยบนเวทีนำมาเสนอบนเวทีแห่งนี้เราก็จะเห็นว่าบางเรื่องมันเป็นความจริงที่ไม่ได้เกิดการปรุงแต่งอะไรมากมายนอกจากเสื้อผ้าหน้าผมที่เกิดความสวยสดงดงามมันเป็นวัฒนธรรมที่ชัดเจนกับการนำเสนอโดยภาพรวมแล้วทุกๆวงมีความงดงามทุกๆวงมีการใส่ใจทุกๆวงมีเจตนาที่อยากจะเผยแพร่ความเป็นศิลปะ ของตัวเองออกมานะครับด้วยความเคารพว่าวันนี้ทุกๆวงทำดีและให้กำลังใจครับผลออกมาจะเป็นไงผมเชื่อว่าทุกคนไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะเอาความเป็นแพ้ชนะอย่างเดียวแต่ทุกคนกำลังเรียนรู้ซึ่งกันและกันขอให้กำลังใจครับกราบขอบพระคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังให้กับท่านอาจารย์ จักรพงศ์เพชรแสนนะครับคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒินะครับในตัวแทนในส่วนของวงโปงลางนะครับ ท่านอาจารย์ได้ชี้แจงกับพี่น้องด้านหน้าเวทีชี้แจงกับพี่กับน้องนะครับ ที่รับชมผ่านทางไลฟ์สดที่กำลังรอรับชมผลการตัดสินในค่ำคืนนี้นะครับ เรียนเชิญคุณแม่กับท่านอาจารย์ได้พักผ่อนตามอัธยาศัยครับผม เอาละ คงจะไม่ผิดคิวกันแล้วเนาะช่วงนี้เนาะ เข้าสู่บรรยากาศของการประกาศผลรางวัลนะครับสำหรับ การประกวดหมอลำกลอนประยุกต์ประเภทประชาชนทั่วไปไม่จำกัดอายุในงานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นและงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ประจำปี 2567 จัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิเขตอีสานจังหวัดขอนแก่นครับร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นณคุ้มศิลปะวัฒนธรรมบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นสถานที่แห่งนี้ครับ ผลการตัดสินครับของการประกวดหมอลำกลอนประยุกต์ประเภทประชาชนทั่วไป ขออนุญาตประกาศวัฒนธรรมวงจูเนียร์อีสานอินเตอร์ เข้ารอบ3ทีมสุดท้าย ขอแสดงความยินดีด้วยนะฮะ ทีนี้เราจะประกาศผลการประกวดในรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2หรือว่าที่3จะเป็นใคร รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ในการประกวดหมอลำกลอนประยุกต์ประเภทประชาชนได้แก่ วง จูเนียร์อีสานอินเตอร์ครับ คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ไปที่3แล้วลูกนะขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ความสามารถล้นเปี่ยมเลยทีเดียวเนาะสำหรับวงจูเนียร์อีสานอินเตอร์คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ไปครับ ทีนี้เหลือ2วงสุดท้ายวงก้องฟ้าวัชรพลและวงศิลปะวัฒนวงศิลป์วัฒนอีสาน2วง ใครจะคว้ารางวัลชนะเลิศในการประกวดหมอลำกลอนประยุกต์ประเภทประชาชนทั่วไป รอรับฟังครับ วงในการประกวดวงหมอลำกลอนประยุกต์ประเภทประชาชนที่คว้ารางวัลชนะเลิศ ในงานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นและงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ประจำปี 2567 คือ ชนะเลิศแล้วนะครับชนะเลิศแล้วนะ คือ วงก้องฟ้าวัชรพลครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแล้วก็วงที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งคือวงศิลป์วัฒนอีสานคว้ารางวัลที่2ไปนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับวงหมอลำกลอนประยุกต์ทั้ง5วงที่เข้าประกวดในเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นและงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ประจำปี 2567 ในปีนี้ สุดยอดสุดยอดในทุกๆทีมนะครับสุดยอดในทุกๆทีมเนาะอย่าลืมนะ วงก้องฟ้าวงศิลป์วัฒนอีสานวงจูเนียร์อีสานวงฟุกวันวงออนซอนอีสานรักษาศิลปะวัฒนธรรมในวันที่10นะครับมาร่วมพิธีเปิดเอามาร่วมพิธีปิดแล้วก็รับรางวัลนะครับณคุ้มวัฒนธรรมแห่งนี้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับเอาละเข้าสู่บรรยากาศของการประกาศผลรางวัลในการประกวดวงดนตรีพื้นบ้านอีสานวงโปงเสียงกรี๊ดดังๆหน่อย เอาละ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บรรยากาศในการประกาศผลการประกวดวงดนตรีพื้นบ้านโปงลางในเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นและงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ประจำปี 2567 ในปีนี้ครับจะเริ่มประกาศรางวัลชมเชย2รางวัลซะก่อนนะครับ รางวัลชมเชยในการประกวดวงดนตรีพื้นบ้านโปงลาง วงแรกได้แก่ วง โปงลางโรงเรียนสว่างแดนดินสกลนคร รางวัลชมเชยรางวัลแรกผ่านไปนะครับ และก็ เหลือรางวัลชมเชยอีกหนึ่งรางวัล จะเป็นใคร ต่อไปจะเป็นการประกาศผลรางวัลชมเชยในการประกวดวงดนตรีพื้นบ้านโปงลางครับ รางวัลชมเชยในการประกวดวงดนตรีพื้นบ้านโปงลางในเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นและงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ประจำปี 2567 ได้แก่ วง จากสารคามครับ ให้ลุ้นให้ลุ้นเพราะว่าสารคามมา3วงด้วยกัน รางวัลชมเชยไปแล้วสารคาม1วง รางวัลชมเชย ในการประกวดวงดนตรีพื้นบ้านโปงลางได้แก่ วง แคนจากจังหวัดมหาสารคามครับ วงแคนคว้ารางวัลชมเชยไปนะครับดังนั้นวงโปงลางตะไลศิลป์จากสารคามวงโปงลางบัวแก้วจากขอนแก่นวงโปงลางคีตะนาจยะจากสารคามอยู่ใน3อันดับแรกนะครับเราจะประกาศผลการประกวดวงดนตรีพื้นบ้านใน เทศกาลไหมนานาชาติในรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ในการประกวดวงดนตรีพื้นบ้านโปงลางได้แก่ วง วงโปงลางชีตะนาตยะจากสารคามครับ คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ไปแล้ว ดังนั้นเหลือวงโปงลางบัวแก้วจากจังหวัดขอนแก่นและวงโปงลางตะไลศิลป์จากจังหวัดมหาสารคามชิงรางวัลชนะเลิศกันในรอบนี้ เอาละเอาละ ในลำดับต่อไปครับจะเป็นการประกาศผลรางวัลการประกวดดนตรีพื้นบ้านโปงลางรางวัลชนะเลิศ ในเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีหกเสี่ยวงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นและงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ประจำปี 2567 รางวัลชนะเลิศ ได้แก่ วง โปงลางตะไลศิลป์จังหวัดมหาสารคาม ดังนั้นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งคือวงโปงลางบัวแก้วจากจังหวัดขอนแก่น ขอแสดงความยินดีกับทั้ง 5 วงด้วยนะครับที่ได้รับรางวัลชนะเลิศรองชนะเลิศอันดับหนึ่งรองชนะเลิศอันดับสองรางวัลชมเชยทั้ง2รางวัลในปีหน้าในเทศกาลไหมนานาชาติณคุ้มวัฒนธรรมขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นขอเชิญร่วม กิจกรรมดีๆแบบนี้อีกนะครับในปีหน้าพบเจอกันใหม่เนาะในวันที่ 10 นะครับมาร่วมพิธีปิดแล้วก็รับรางวัลกับท่าน ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นแล้วก็มาร่วมพิธีปิดด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับถือว่าเป็นวันสุดท้ายในการที่จะแข่งขันประกวดนะครับวงหมอลำกลอนประยุกต์และวงดนตรีพื้นบ้านอีสานวงโปงลางนะครับกระผมนายพงศักดิ์พลทิพย์รับหน้าที่พิธีกรในค่ำคืนนี้ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบประทานอภัยมาณโอกาสนี้สำหรับค่ำคืนนี้ครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนอนหลับฝันดีทุกคนราตรีสวัสดิ์ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
ให้เป็นเจ้าพ่อสยาม